วันนี้จะทำแกงพะแนงหมูนะคะ เอา หัวกะทิเดือดแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใส่หมูนะคะ ผัดให้หอมๆแตกมันเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่หมูนะคะ วันนี้ทำหมูประมาณ8 ขีดนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปผัด แล้วก็เคี่ยวหมูให้นุ่มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ มะเขือพวงนะคะวันนี้ กับใบมะกรูด วันนี้เราเคี่ยวหมูไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาอันนี้เคี่ยวประมาณ20 นาทีนะคะเพราะว่า เราซื้อหมูที่มันมีติดเอ็นมามันจะเหนียวหน่อยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ชิมดูตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงเลย ใส่มะเขือพวง วันนี้เราจะใส่เห็ดด้วยนะคะหยิบสิ น้ำมันจะได้ไม่ลงไป ใส่เห็ดลงไปด้วย เพราะเราไม่ชอบทานหมูเปล่าๆนะคะ ใส่เห็ดตัวนี้ก็อร่อยนะคะทำพะแนง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ พอสุกแล้วเราจะใส่หัวกะทิลงไปหน่อยนะคะคือเราไม่ชอบแตกมันเยอะๆ ชิมเอาตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานชอบเค็ม ทำกับข้าวต้องชิมนะคะ ให้มันเดือดก่อนนะคะให้ผักสุก ตอนนี้เราให้กะทิเดือดก่อนนะคะ ให้ผักมันสุกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะราดหัวกะทิลงไปเลยค่ะ กะทิเริ่มร้อนแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่กะทิลงหัวกะทิลงไปอีกหน่อยนะคะ แค่นี้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ คือน้ำจะไม่ค่อยมากค่ะถ้าพะแนง แต่ถ้าที่เขาขายกันเขาจะไม่ใส่ผักนะคะ แต่เราไม่ชอบทานหมูเปล่าๆเราก็ชอบทานผัก เราก็เลยใส่เห็ดด้วย ใส่มะเขือพวงด้วย มันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ